นี่เป็น สี่สิบห้า นาทีของ Set Index นะครับ เราจะพบว่า up ไป day ก่อน ใน Daily Chart เนี่ย แนวที่เป็น High ถ้าเราตัดหัวนี้ออกนะครับ มันยังเอียงลงมาแบบนี้นะครับ
อืม
พอเอียงลงมาแบบนี้เนี่ย มันก็เป็น basic ที่ว่าฐานด้านล่างเนี่ย ถ้าไม่ยกขึ้นแล้วฐานด้านบนเอียงลงมาแบบเนี้ย ภาษาทางผมจะเรียกว่ากึ่งไปทาง descending ต้องระวังว่าช่วงในภาวะข้างหน้าถ้ามีการกดดันแนวล่างเนี่ย มันก็จะทะลุลง แนวที่จะคิดว่ามันมีการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยก็คือจุดแรกเลยนะครับ สังเกต high ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าหก จุดที่สองก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับ ไม่มีสองตัวเลขนี้ที่ผ่านขึ้นไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเกิดที่จะ break out down ในเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมจะมีเยอะ การเอ่อ sell on strength เนี่ยเราก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยในภาพ สามสิบ นาทีแบบนี้นะครับ เราจะพบว่าแนวปิดเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆ resistance แล้วนะครับ คือ หนึ่งสามเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็แนวที่อยู่ใน area เดียวกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ หนึ่งสามเจ็ดแปด ถึง หนึ่งสามแปดหนึ่ง นะครับ หนึ่งสามแปด เอ่อ แปดสี่ นะครับ ซึ่งเอ่อเดาก่อนนะครับว่าให้เผื่อไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ผ่าน หนึ่งสามแปดสี่ นะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ most prob peak เนี่ยก็คือตั้งแต่ หนึ่งสามเจ็ดแปด หนึ่งสามแปดหนึ่ง นะครับ มากกว่า หนึ่งสามแปดสี่ ด้วยนะครับ ผมจะพูดประเด็นลงก่อน
ก็ก็ไม่เยอะนะ ดูจากสัดส่วนตัวเลขที่คุณกิรติให้ก็ไม่สูงมากนัก
เรียกว่าเรียกว่าลงพร้อมลงอะฮะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
อ่า
ทีนี้ทีนี้ผมจะมองด้านลงก่อนก่อนจะไปมองด้านด้านเผื่อมันขึ้นนะครับ ผมมองด้านลงว่า most prob peak ในเช้าในสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็เช้านี้ด้วยเนี่ยอาจจะเปิดมาลงเลยหรือว่าเปิดมาได้ หนึ่งสามแปดหนึ่ง เปิดมาได้ หนึ่งสามแปดสาม อย่างนี้แล้วลงนะครับ ทีนี้เวลาลงเนี่ยไอ้โลเก่าของมันแถว หนึ่งสามหกแปด ถึง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับ แล้วถ้าลงมาเห็น หนึ่งสามเจ็ดแปด เอ่อโทษ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งสามหกแปด แล้วเนี่ยให้สันนิษฐานเลยว่าจะลงมาหลุดกระทั่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ด้วย นะครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อความสำคัญของต้นสัปดาห์นี้ก็คือพยายามอย่าให้มันกดลงมาที่ หนึ่งสามหกแปดหกเก้า เพราะเมื่อกดลงมา หนึ่งสามหกแปดหกเก้า แล้วเวลาลงเนี่ยไอ้ หนึ่งสามหกห้า มันจะรับไม่อยู่ แทนที่ว่า สมมุตินะ สมมุติว่ามันลงมาทันทีนะครับ โดย โดยไม่มีการไป เอ่อ ไปชะลอตรง หนึ่งสามหกแปดหกเก้า มันอาจจะลงมาที่ หนึ่งสามหกสาม ถึง หนึ่งสามหกห้า นะครับ แล้วมีเด้งมา หนึ่งสามเจ็ด กว่า แล้วก็ลงอีกนะครับ นะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเลข หนึ่งสามหกสาม ถึง หนึ่งสามหกห้า หนึ่งสามหกเก้า เป็น support ชั่วคราว ซึ่งไม่ค่อยมีนัยยะที่จะเอาไว้ซื้อนะครับถ้าเกิดลงมานะ
ครับ
ในทำนองเดียวกันเลย สมมุติว่าลงมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ ก็จะไปเจอกับนี่ครับ Daily Chart ที่บอกว่า most prob low ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสามห้าห้า เนี่ย เป็น most prob low ที่ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ most prob low โทษ
ครับ
มันเป็น most prob low เก่า แต่เป็น support ที่ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้เอ่อเวลาดันขึ้นมาภาพเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงคุยถึงนะครับ นะ ครับภาพเนี้ยเวลามันลงมา
ครับ
เด้งมาแถวนี้ก็อาจจะลงไปเลย แล้วตัวเลข
อืม
ถัดไปที่เราจะคุยกันก็คือตัวเลขเดิมนะครับ คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเรามองด้านนี้ก็คือกลยุทธ์เนี่ยตอนเช้าจึงเป็นการ
อืม
ไม่เทรดนะครับโดยหลักการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกตัวขายซ้ำอีกที่ หนึ่งสามเจ็ดแปด ถึง หนึ่งสามแปดหนึ่ง อันหลักเป็นหลักนะครับ แต่นะครับให้เราเผื่อเกิดมีแง่ดีขึ้นมาว่า ดัชนีในสัปดาห์นี้เกิดพ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ขึ้นมานะครับ
อืม
เกิดพ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ขึ้นมาเนี่ยภาพนี้เนี่ยนะครับ อีกครั้งนะครับ ภาพ Daily Chart เนี่ยในค่า most prob peak ใหญ่ๆเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะฮะแต่ว่าการเกิน หนึ่งสามแปดห้า ขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มมีความเพี้ยนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะให้ชัดขึ้นเนี่ยก็ต้อง
ครับ
หนึ่งสามเก้าหก นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์หก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนึ่งสี่ศูนย์หก เนี่ยภาพนี้น่าจะเปลี่ยน นะครับ